ค่ะ มาชมบ้านดินนะคะ หลังบ้านค่ะ ลมพายุมานะคะ ก็ทำเพิงสังกะสีไว้ คุ้มบ้านดินนะคะ บ้านดินไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่าเพิงสังกะสีเราละสิ เป็นอะไร เป็นอะไร เพราะว่าผุพังเนาะ ลมพัดแห้งค่ะ ลมกระโชกแรงนะคะ ลมกระโชกแรงจากพายุค่ะ ก็ลมพัด บ้านดินที่ทำเพิงสังกะสีไว้ ก็ลมนะคะ น้ำนี่ก็เยอะพี่น้องน้ำเยอะก็ดี มายืนอยู่ตรงไหนแล้วบัวผันอยู่หลังสวนค่ะ มายืนอยู่หลังสวนนะคะ กับธรรมชาตินะคะ พาเดินเร็ว เดินชมวิวบ้านๆของบัวผันนะคะ นี่คือวิวหลังบ้านนะคะ ก็จะมีหยังลาบัวผัน มีถนนถนนคอนกรีตแล้วเด้อค่ะ เพิ่งทำเสร็จไปไม่นานนี้เองนะคะ ถนนคอนกรีตค่ะ ก็เป็นวิวหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นป่าอยู่นะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นป่าค่ะ บัวผันอยู่กับป้าป้าเป็นบ้านหลังสุดท้ายค่ะ ก็นี่ก็เป็นบวกน้ำฝนตกเลยค่ะ ฝนตก ฝนตกก็จะมีบวกน้ำบ้านอีสาน เรียกว่าบวกน้ำ <laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาตรงนี้ก็เปิดทางประตูนะคะ นี่ แวะเข้าไปก็ถึงบ้านนั่นไง เป็นพื้นที่ โอ้แดดแห้งพี่น้อง ว้าว แดดแห้งหลับตาเลยพิบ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 มาเบิงวิว มาเบิงวิวเด้อวิวหลังบ้าน ต่อไปถ้าพักพักถ้าวันหยุดก็จะมาออกกำลังกายหลังบ้านแล้วละนี่ ได้วิวดีได้วิวงามแล้วนี่เนาะก็จะเอากล้องของเรานี่แหละ มาถ่ายทำให้พี่น้องอยู่วิวดีแหละได้วิวสวยๆแล้วนะคะ ได้วิวงามๆแล้วนะคะ ก็เป็นวิวถนนหลังบ้านค่ะ ก็จะมาเก็บกวาดเนาะเป็นการทำถนนใหม่ค่ะ ถนนใหม่ๆเด้อค่ะทำใหม่ๆนี่เพิ่นลาดยางตรงตรงกลางๆนี่เอายางมาต่อยเนาะมามาติดกัน เพิ่นก็จะทำเป็นเป็นแผงเป็นแผงเป็นทีละแผงทีละแผงทำอย่างละบัวพันเหมือนทำถนนค่ะ ตอนเพิ่นมาทำถนนบัวพันก็แอบมาชำเลืองมองอยู่ เพราะว่าเสียงเสียงเพิ่นดำดังเพิ่นใช้การทำไม่นานนะ เพราะว่าการทำก็ทำรถใหญ่สิแพ็กเทบึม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 ลงมาแต่ละแผ่น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลคอยทำงาน กวาดกวาดกวาดแป๊บเดียวค่ะทำหนาทำหนาเน่นเนาะทำได้ดีนะคะ แล้วก็ทำได้รวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ด้วยความชำนาญนะคะชำนาญชำนาญเฉพาะด้านเนาะนี่แหละก็ได้ถนนสวยแล้วหลังบ้านนะคะ กับต้นไม้กอไผ่ด้านนี้ก็เป็นกอไผ่สวนบัวผัน แล้วก็เป็นสวนพี่ชายนะคะ เป็นคุณแม่แบ่งมาให้แต่เป็นล็อกเป็นล็อกนะคะนู่นก็เป็นบ้านพี่ชายค่ะ อยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้มาค่ะ ก็ถัดไปก็เป็นสวนโล่งไว้ตากข้าวนะคะ แล้วก็ ถัดไปอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นบ้านบัวผัน แล้วก็ไปอีกก็เป็นบ้านพี่สาว แล้วก็ไปอีกก็เป็นบ้านพี่สาว ก็เธอถับถัดไปอีกก็จะเป็นถนน ถนนสัญจรในชุมชนก็เป็นบ้านคุณแม่นะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นบ้านพี่ชาย แล้วก็มีบ้านพี่สาวอีก แล้วก็มีบ้านพี่สาวอีกอย่างนี้นะคะ อยู่ในชุมชน อยู่เป็นบ้านใกล้ๆกันค่ะ ก็มีความอบอุ่นนะคะ ก็อยู่กับครอบครัว ครอบครัวใหญ่นะคะ แต่บัวผันก็แยกบ้านออกมาเป็นของตัวเองค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ว้าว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 อยู่กับร่มแล้วก็แสงแดดจ้าก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ พามาชมวิวหลังบ้านกับกอไผ่ กอไผ่ข้างในนี่เพิ่นอายุหลายปีพี่น้องนี่ เป็นกอไผ่บ้านค่ะ เป็นกอไผ่บ้าน เป็นกอไผ่บ้านกอไผ่ใหญ่นะคะ เพิ่นมาทำถนนเพิ่นก็ตีออก เพราะว่าบ่มีเวลาค่ะ ตรงตรงลำใหญ่ๆตรงนั้น ถ้าเพิ่นล้มลงมาก็เอาพี่เขยก็เอามาถักจักสานเป็นการจักสานกะทำเป็นสารซุ่มไว้เลี้ยงไก่ด้วย แล้วก็ทำตะกร้าไว้ถือด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ ที่มาชมวิวหลังบ้านจ้ะ มีรถมานะคะ